สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการเพิ่มการถูกใจแฟนเพจแล้วก็เพิ่มผู้ติดตามแฟนเพจด้วยนะฮะ อ่ะสำหรับคนที่มีเพจในการขายของหรือว่าเพจขายของก็สามารถอ่ะเพิ่มการถูกใจและเพิ่มผู้ติดตามแฟนเพจเพื่อเพิ่มความน่าเชื่อถือของเพจของคุณผู้ชมได้เลยนะอ่ะให้คุณผู้ชมคลิกเข้ามาในลิงก์เลยนะครับ อ่ะคลิกเข้ามาในลิงก์นี้เลยนะครับ ผมได้วางลิงก์นี้อ่ะไว้ข้างล่างคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปคุณผู้ชมคลิกเข้ามาในลิงก์เลยจะได้ไม่ต้อง search หายุ่งยากนะ อ่ะพอเข้ามาในลิงก์เรียบร้อยแล้วก็กดไปที่เข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้นะ อ่ะพอคลิกเข้าสู่เว็บไซต์มาแล้วก็จะเป็นเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอส ดอท คอม ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้เขาจะลงชื่อเข้าใช้นะครับ คนที่มีรหัสสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ไปได้เลยนะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีก็ให้ไปสมัครสมาชิกกันก่อนนะครับนะครับที่สมัครสมาชิกตรงนี้นะฮะ อ่ะเขาจะให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะแล้วก็อีเมลนะสองข้อมูลนี้ไม่ต้องใส่ข้อมูลจริงๆมาก็ได้นะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็นรหัสผ่านนะ รหัสผ่านตรงนี้คุณผู้ชมก็ต้องจดจำรหัสผ่านไว้ให้ดีเลยนะครับอ่ะแล้วก็ต้องยืนยันรหัสผ่านอีกครั้ง แล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะครับอ่ะแล้วกดสมัครสมาชิกไปได้เลยนะครับ ส่วนคนที่จะสมัครใช้งานด้วย Google ก็กดไปที่สมัครใช้งานด้วยบัญชี Google ตรงนี้ได้เลยได้เลยนะครับ เอาแล้วก็สมัครไปที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมก็ชื่อผู้ใช้นะครับแล้วก็รหัสผ่านมาทำการลงชื่อเข้าใช้ด้านหน้าได้เลยนะครับ ส่วนคนที่สมัครใช้งานด้วย Google ก็กดลงชื่อเข้าใช้งานด้วย Google ตรงนี้ได้ได้เลยนะครับ กดลงชื่อเข้าใช้มาเลยนะครับ อ่ะการลงชื่อเข้าใช้มาแล้วอ่ะก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์แบบนี้เลยนะก็จะเป็นหน้าคำสั่งซื้อใหม่นะฮะมันจะมีหลายแพลตฟอร์มให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้หลายแพลตฟอร์มเลยนะ มีทั้ง Facebook นะ Instagram นะครับ TikTok YouTube แล้วก็ Telegram แล้วก็ Twitter นะแต่ละแพลตฟอร์มก็จะมีบริการต่างๆให้คุณผู้ชมได้เลือกใช้หลายบริการเลยนะครับอ่ะตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถเลือกได้ตามความต้องการของคุณผู้ชมได้เลยนะตรงตรงนี้ผมจะใช้แพลตฟอร์มของ Facebook ผมก็เลือกไปที่ Facebook ตรงนี้นะครับ อ่ะจากนั้นหมวดหมู่ตรงนี้อ่ะมันจะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกหลายหมวดหมู่เลยนะ อ่ะตรงนี้ผมจะเลือกที่อ่ะเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจตรงนี้นะฮะ อ่ะจากนั้นช่องบริการตรงนี้มันจะมีหลาย rate ราคาให้เราเลือกเลยนะครับอ่ะตรงนี้ผมจะเลือก rate ราคาอันที่สองนะถูกใจบวกติดตามแฟนเพจ Facebook ไม่ drop ตรงนี้นะอันที่สองตรงนี้นะอ่ะผมเลือกไปเลยนะครับ อ่ะส่วนตรงนี้เขาจะมีคำอธิบายมาให้เราอ่านนะครับอ่ะเขาจะมีหมายเหตุให้เราอ่านตรงนี้มันจะเป็นหมายเหตุสำคัญมากๆเลยนะตรงนี้คุณผู้ชมก็อ่านให้เข้าใจเลยนะครับ อ่ะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นการวางลิงก์นะครับก็คือไปเอาลิงก์ของเพจ Facebook มานะอ่ะก็ไปเอามาเลยนะครับ อ่ะ copy เพจมาเลยนะ copy ลิงก์เพจมานะ อ่ะจากนั้นก็ใส่ลงไปในช่องนี้นะ อ่ะแล้วใส่ปริมาณที่ต้องการที่จะเพิ่มเข้าไปนะฮะ อ่ะผมต้องการหนึ่งร้อยก็ใส่หนึ่งร้อยเข้าไปเลยนะ อ่ะจากนั้นเว็บไซต์ก็ทำการคำนวณค่าใช้จ่ายไปที่เรียบร้อยแล้วตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถกดสั่งซื้อไปได้เลยนะ พอทำการสั่งซื้อไปที่เรียบร้อยแล้ว ระบบก็จะทำการแจ้งเตือนขึ้นมานะ ว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้ว อ่ะตอนนี้คุณผู้ชมก็สามารถตรวจสอบประวัติการสั่งซื้อของคุณผู้ชมได้นะ นะครับที่ประวัติการสั่งซื้อตัวนี้นะครับ อ่าหน้าประวัติการสั่งซื้อจะมี ไอ ดี นะครับแล้วก็บริการที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะ ส่วนลิงก์ตรงนี้คุณผู้ชมสามารถคลิกเข้าไปตรวจสอบได้นะอ่าว่าลิงก์นี้ถูกต้องหรือเปล่านะครับ ก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ อ่าส่วนตรงนี้เป็นสถานะบอกเราว่ากำลังดำเนินการนะ อ่ะ คุณผู้ชมสามารถตรวจสอบลิงก์ได้เลยนะ ก็คลิกเข้าไปดูได้เลยนะอ่ะผมก็ตรวจสอบแล้วนะ อ่ะผมก็ทำการตรวจสอบแล้วนะว่าลิงก์ที่ผมใส่เข้ามานั้นถูกต้องนะอ่ะทีนี้ตรงนี้ไม่ถูกต้องก็ไม่สามารถที่จะเพิ่มการถูกใจหรือเพิ่มผู้ติดตามแฟนเพจได้นะ ตรงนี้คุณผู้ชมก็ระวังกันด้วยนะครับ อ่ะถ้าคุณผู้ชมต้องการที่จะเติมเงินนะครับ ก็เข้า เข้าไปที่เติมเงินตรงนี้นะ อ่ะการเติมเงินก็มีหลายช่องทางให้เลือกเลยนะครับ อ่ะมีสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอนเงินแนบสลิปนะครับ ทางฟ้า Wallet นะคริปโตนะครับ แล้วก็ Perfect Money นะ อ่ะแต่ละช่องทางก็จะมีคำแนะนำหรือว่าขั้นตอนที่แตกต่างกัน ให้คุณผู้ชมทำตามคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่ะส่วนด้านขวามือนะครับจะเป็นประวัติการเติมเงินนะ อ่ะถ้าทำการเติมเงินไปที่เรียบร้อยแล้วอ่ะมันจะมาขึ้นที่ประวัติการเติมเงินด้านขวามือตรงนี้เลยนะ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่ใช้เว็บไซต์ทางคอมพิวเตอร์ไม่ถนัดหรือใช้ทางคอมพิวเตอร์ไม่สะดวกนะ ก็สามารถใช้เป็นแอปพลิเคชันบนมือถือได้นะครับนะครับที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS เลยนะครับ อ่ะและหากผู้ชมนะครับต้องการที่จะแนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์นี้นะครับอ่ะก็เข้าที่แนะนำเพื่อนตรงนี้นะ อ่ะแล้วคุณผู้ชม copy ลิงก์นี้นะครับแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆของคุณผู้ชมหรือหรือใครก็ตามที่ใช้เว็บไซต์ผ่านลิงก์ที่คุณผู้ชมแชร์ให้ คุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่ะตรงนี้ก็เหมือนเป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้ชมไปเรื่อยเลยด้วยเลยนะครับ อ่ะส่วนตรงนี้เป็นรายละเอียดในการแนะนำเพื่อนนะตรงนี้คุณผู้ชมก็อ่านรายละเอียดตรงนี้ได้ได้เลยนะครับ อ่ะแล้วชมนะต้องการที่จะติดต่อแอดมินนะหรือยอดไม่ขึ้นยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้นะ ไหนเข้าที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะ อ่าจะมีคำว่าติดต่อแอดมินนะครับก็คลิกเข้าไปเลยนะ อ่ะคุณผู้ชมก็สามารถติดต่อแอดมินได้สองช่องทางนี้ได้เลยนะครับ อ่าเพื่อการไม่เสียเวลานะครับผมจะเปิดขึ้นมาดูแล้วว่าอ่ะยอดถูกใจและยอดผู้ติดตามแฟนเพจของเราเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่านะ อ่ะตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นตอนนี้คุณผู้ชมก็สามารถกด refresh หน้าจอหนึ่งครั้งได้นะฮะ อ่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามหรือว่ายอดถูกใจแฟนเพจก็ทำการเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการที่ใช้บริการทางเว็บไซต์นี้ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะให้คุณผู้ชมคลิกเข้ามาในลิงก์เลยนะครับอาจจะได้ไม่ต้อง search หายุ่งยาก อ่ะสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ